สวัสดีครับ พบกับรักธรรมชาติทางกูแชร์ Channel ก็อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จัก กับต้นไม้ที่ชื่อใกล้เคียงกัน อีกทั้งยังมีประโยชน์ดีด้วยกันทั้งคู่อีกด้วยครับ เสม็ดแดงเป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบขนาดกลาง สูงได้ 7-15 เมตร เรือนยอดเป็นพุ่มกลม เปลือกสีน้ำตาลแดง แตกสะเก็ดแผ่นบางๆ โคนต้นที่มีอายุมากมักเป็นภูพร มีสีน้ำตาลแดง เปลือกบาง ซ้อนกันเป็นชั้นๆ แตกกิ่งก้านสาขาโดยรอบทรงพุ่ม ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก เรียงเป็นคู่ตรงข้าม ใบย่อยรูปหอกมี 4-2 คู่ ขอบใบเรียบ ปลายใบมีลักษณะแหลม ใบอ่อนมีสีน้ำตาลอมชมพู ส่วนใบแก่ สีเขียวเข้มเป็นมัน ดอกสีขาวถึงสีเหลืองอ่อน ออกเป็นช่อแบบช่อกระจุก แยกแขนงตามปลายกิ่งและซอกใบ ช่อดอกยาว 8-12 เซนติเมตร ขนาดดอก 4-10 มิลลิเมตร กลีบเลี้ยง 5 แฉก กลีบดอก 5 กลีบ ดอกดกและบานพร้อมกันช่วงมีนาคมถึงเมษายน ผลสีขาวถึงสีขาวขุ่น ทรงกลมขนาด 8-12 มิลลิเมตร มีเนื้อเมล็ดเดี่ยว ที่ก้นของผลส่วนใหญ่มีลักษณะนูน ขณะยังอ่อนสีเขียว แก่จัดสีขาว ติดผลดกเป็นพวง ผลรสหวาน ติดผลช่วงพฤษภาคมถึงมิถุนายน ประโยชน์และสรรพคุณ ปลูกเป็นไม้ประดับในบ้าน เพราะมีทรงพุ่มสวย ยอดอ่อนหรือใบเพสลาด มีรสฝาดกินเป็นผักสด หรือลวกกินกับน้ำพริก ลาบ ขนมจีนน้ำยา ใบสดนำมาต้มดื่มแบบน้ำชาได้ด้วย ใบสดนำมาบดละเอียด แล้วพอกตามผิวหนัง ก็จะช่วยลดอาการฟกช้ำได้ดี สกัดเอาน้ำมันเขียวจากใบสด ดื่มช่วยขับลม บรรเทาอาการท้องอืด และลดการระคายคอ ผลนำมาเป็นเครื่องปรุงอาหารให้รสเผ็ดร้อน กระตุ้นให้รู้สึกสดชื่น และช่วยให้เจริญอาหาร ส่วนเนื้อไม้ก็นิยมใช้เป็นเสาเข็ม เครื่องเรือน และอุปกรณ์ต่างๆ เนื่องจากมีความแข็งแรงทนทานมาก นอกจากนั้น เสม็ดแดงยังเป็นไม้นำโชคที่นิยมนำมาปลูกไว้บริเวณบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อกันว่าต้นเสม็ดแดงเป็นที่สิงสถิตของเทพชั้นสูง คอยปกป้องภัยให้กับคนในบ้านมีความร่มเย็นเป็นสุขอีกด้วย เสม็ดขาวจัดเป็นไม้พุ่มกึ่งไม้ยืนต้นขนาดเล็กไม่ผลัดใบ มีความสูง 5-25 เมตร มีเรือนยอดแคบ เป็นพุ่มทรงสูง ลำต้นมักบิด เปลือกลำต้นเป็นสีขาวนวลจนถึงสีน้ำตาลเทา เปลือกเป็นแผ่นบางๆ เรียงซ้อนกันเป็นปึกหนานุ่ม ลอกออกได้เป็นแผ่นๆ ส่วนเปลือกชั้นในบางและเป็นสีน้ำตาลอ่อน ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปรี แกมขอบขนาน หรือรูปใบหอก ปลายใบแหลม โคนใบแหลมหรือมน ขอบใบเรียบ ใบมีขนาดกว้าง 0.5 ถึง 1 เซนติเมตร ยาว 4-8 เซนติเมตร เนื้อใบค่อนข้างหนาและกรอบ สีเขียวอมเทา มีเส้นใบหลัก 5-7 เส้น ใบอ่อนมีขนคล้ายเส้นไหมขึ้นปกคลุม ดอกออกเป็นช่อแบบช่อเชิงรถ ตามซอกใบหรือใกล้กับปลายกิ่ง ดอกย่อยเป็นสีขาวและมีขนาดเล็ก กลีบดอก 5 กลีบ กลีบดอกยาว 0.2 ถึง 0.3 เซนติเมตร เป็นรูปช้อนแกมรูปไข่ เกสรเพศผู้เป็นเส้นเล็ก สีขาวและจำนวนมาก ออกดอกในช่วงกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม และสิงหาคมถึงพฤศจิกายน ผลเป็นผลแห้ง แตกออกเป็นพู3 พู ลักษณะของผลเป็นรูปถ้วย ปลายปิด ขนาดเล็กและแป้นกว้าง และยาว 0.4 เซนติเมตร ผลแก่เป็นสีน้ำตาลอมเทาถึงสีคล้ำ ผลแห้งแตกด้านบน ภายในมีเมล็ดขนาดเล็กจำนวนมาก ประโยชน์และสรรพคุณของเสม็ดขาว ใบนำมาต้ม น้ำดื่มแทนน้ำชา หรือนำมาใช้เป็นอาหารสัตว์ ดอกและยอดอ่อนมีรสเผ็ด ใช้รับประทานเป็นผักจิ้มกับน้ำพริกได้ ใบสดมีรสขมหอมร้อน ใช้กลั่นเป็นน้ำมันเขียว รับประทานช่วยขับเสมหะ แก้หลอดลมอักเสบ แก้จุกเสียด ท้องอืด ท้องขึ้น ทำยาหม่องแก้ปวดศีรษะ ปวดหู ใช้อุดฟันแก้ปวดฟัน เป็นยารักษาโรคผิวหนัง ใช้ฆ่าเชื้อโรคและช่วยรักษาสิว ใบและเปลือกเมื่อนำมาตำรวมกัน ใช้เป็นยาพอกแผล จะช่วยดูดหนองให้แห้งได้ หรือใช้ฆ่าเหา ฆ่าหมัด และไล่ยุงได้ครับ